ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดได้จังสิไปได้อันนี้ สบายดีพี่น้อง สงสัยงานเฮือนอีซีสิได้เลื่อนค่ะแนวนี้ สบายดีพี่น้อง
เอาแล้วพี่น้องแซ่บ นั่งนี่ เมียนมาเกลือให้กิน
มันก็ได้สิไปได้แนวนี้ ว่าสิพายายเงิงไปอันเฮือนยายแปรพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง ทั่วเขาเบิดเลยตู้เย็น ทั่วเขาเบิดเลยตู้เย็น เมื่อเช้าอีซีใหม่จ้ะ เขาเลือดเลยจ้ะมันฝนตกเนาะเขามาบ่ได้
มาบ่ได้เข้ามาก็ถึงจะ
ฮะ
จักโมงเขา
แป๊ะ
ก็ถามคนเศร้าแล้วกันอย่างนี้ ชิงเข้าไปไง
เอาจับหน้าเลย จะเบิ่งตาเลย ก็ขอจ้างเงินก็จังสิ
เจ้าก็มาเบิ่งตาก่อน
เบิ่งได้ไรได้ไร
เอาว่าโต๊ะเจ้าทำจ้างเนี่ยคนนี้เม็ด จำมา ไข่หิ
ไก่ ไก่หินไก่หินนั่นเป็นอะไรไก่หิน
จักมันบ่เห็นเนาะ ทำนั่นแล้ว
เจ้าก็ว่าคือข่อยแน่เพชรเจ้าโตใหญ่นะ
โตทำจ้าง แล้วเขาแรกเหมือนทำไข่หิ
ฮัลโหล กูมึงมาหรือบ่ คนคือตกสิ หืม คือพาอีแม่ไปเนาะเขาว่ายายแป้งให้อีแม่ไปเขาว่า อืม หืม อ้าวบ้านมึงเลยตกสิอีเชี่ย บ้านกูตกครึ่งๆเลย มึงว่าอยู่แต่สี ไม่ใช่เหรอ อ้าว บ้านอีซี่ก็เสือกแดด
มันโดนพ้น
มึงง่ายเลยมึงมาได้แต่สี คือมันตกกับเพิบอยู่พวก มึงเบิ่งดูฝนตกน่ะ อ้าว เธอเป็นนั่นน่ะนะ โอเคโอเค มึงข่าวกัน
แล้วตัวแรกนั่นนะโคกว่านไม่ว่าแห้งแห้ง
หามน จ้างให้ผัวกับมาที่น้ำมึง มึงก็ซ้ำหนู หามกันไม่ขางอ่ะหาของมูอ่ะ
ทางโคตรนี้
นะ
เราให้ปากโคตรนี้
หาของงูหาจะข้ามหนู ถูกกระแตก็ได้นะ เลือกกูตำ มันตำมันถูกมันหาเลย
ติดนาน
กินปลาหมึกที่เขาเจ้าพี่น้อง น่าเค็มของมันเลย ตานั่ง เคี้ยว กินกับพริกเนาะ
จำหน้าแกงใหม่ เวียหน่อยไปหาวัน
ฮะ
เวลาที่จะว่างมันบ่สว่าง
เชื่อมากใช่เชื่อมาก
มันจะ
นะ
เมื่อเชื่อมเขา เมื่อไม่เท่ากันที่
มันจะมาปลูกหน้าผมบอก
อืม
ปลูกหน้าแล้วมัน
แม่เนี่ยพันจู่ก็หอมบอกเอาไปพัง อยู่นี่เลย มันนี่เอาออกเมื่อพังเนี่ย โอ้โคตรว่าหน้ามันคิดตีนว่าแต่ เปียกแม่ก็บ่ได้มือตีน
บ้านนะหัวค่ำแดดแดดที่หัวสิแตก
เดี๋ยวนี้
อืม
มันถามอีชี
อืม โทรไปถามมึงกินอ่ะวิดีโอคอล
มันตกเป็นบ่อนแน่นอน ตกเป็นบ่อน นี่มันมาตั้งที่ มันมาตั้งที่สว่างก็เติมเติมหน่อย
ตัวกูจะซีมือ เปิดวิดีโอมาแบบ
สิกินขนมบ่สิกินมาม่าเนาะโอ้ย ให้โซ่ค่ะโถ มาจับบ่วงแล้วลบไปกินขนม แม่นค่ะโอ้ กินน้ำเบิ่งโทรศัพท์น้ำ
ไหว
บัดใหญ่กว่านี่แหละ ได้ไปอยู่บ่คือหัวค่ำ
ไป
มึงไปผู้เดียวมึงบ่
ไปกับเจ้า
เออไปผู้เดียวแหละให้บักใจมึงอ่ะ
เนาะผมว่าท่านเมื่อแล้วตอนฝนตกคือกัน
มึงเห็ดต่อยกันก็อยู่แล้วมันแล้ว
อร่อย กระปุกแจ่วอันนั้นอยู่ตาราง อยู่ในตู้อันนั้น
ขึ้น
มันเป็นอะไรวะกินข้าวคือสำคัญถือหัวบ่นี่ กินแล้วเพนยังอยากนะก็มัน
ยังไงกูตีเลยแหละในอันนั้นในถูกนะจับตูโลด ตีเนี่ยนะทำบ้าน
ก่อนสิลาคลิปพี่น้อง สบายดีจ้า